มันมีผักหวานป่า อีกแบบหนึ่งที่ผมเพิ่งเคยเจอนะครับนะ ก็ นำเมล็ดมันมาปลูก ประมาณสัก เดือนกว่าๆแล้วนะครับนะก็จะ ปลูกหลายๆเมล็ด แต่ว่ามันจะมีต้นหนึ่งที่มันแปลกกว่าเพื่อนนะครับนะนั่นก็คือว่า ต้นมันจะเป็นสีเหลืองหมดเลยนะครับ ตอนแรกผมก็คิดว่ามันก็คงจะขาดน้ำมั้ง นะฮะหรือว่า อาจจะใกล้ตายหรือเปล่า ผมก็รดน้ำมัน ประมาณอาทิตย์2อาทิตย์ละแล้วก็จะมีสภาพฝนตก ช่วงนี้นะครับนะประมาณ 2-3 วันละแต่ต้นมันก็ยังสีเหลืองนะครับนะก็เอ๊ะ หรือว่ามันจะเป็นต้น ผักหวานป่าชนิด พิเศษนะที่โดยทั่วๆไปแล้วถ้าหากว่าลักษณะที่ต้นไม้ที่ สีเหลืองแล้วเนี่ยบางคนก็อาจจะเรียกว่า สีทองนะฮะอาจจะเป็น ผักหวานป่าสีทองหรือเปล่าผมก็ไม่แน่ใจนะครับ เดี๋ยวมาดูกันนะครับนะฮะ เดือนกว่าๆแล้วนะครับนะตรงหลุมนี้นะครับ มันจะมีอยู่ต้นหนึ่งนะครับ ที่เป็นสีเหลืองนะครับ เห็นไหมครับนะฮะ ต้นนี้นะครับนะ เป็นสีเหลืองหมดเลยนะครับ ไม่แน่ใจว่ามันเป็น ผักหวานป่าสีทอง แบบพิเศษหรือว่ามันจะ ตายหรือไงผมก็ไม่แน่ใจนะฮะแต่ก็ประมาณ2อาทิตย์แล้วนะครับ มันก็ยังเป็นสีนี้อยู่ทั้งใบทั้งต้นเลยนะครับนะ นี่นะครับนะ ผมก็ปลูกประมาณ10กว่าเม็ดเกือบ20เม็ดนะฮะตรงนี้จะทำเป็นเนินนิดๆนะครับนะ ตรงนี้ก็จะเป็นดินปน ดินปนหินลูกรังนะครับนะ เดือนกว่าๆแล้วนะครับนะมันยังเป็นสีทองอยู่เลยนะครับเนาะ ก็ดูแปลกดีนะครับ ดูแปลกดีนะครับ ก็พยายามจะดูแลมันเอาไว้นะครับเนาะ